วมา ปล่อยให้พี่คอยท่า น้ำตาตกใน เมื่อลืมตาก็เห็นหน้ายามหลับตาก็ไม่หายไป เธอยังอยู่ในหัวใจทุกวินาที ตอนกินข้าวก็คิดถึงเธอยามละเมอ
สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ ผู้ที่ติดตามรับชม ทางช่องเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนี่นะครับ เครื่องเสียงที่ เวที ลานเบียร์นะครับ หน้า โลตัสพัทยานะครับ วันนี้วันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ ก็บังเอิญขับรถกลับมาจากกรุงเทพแล้วก็ผ่านที่ โลตัสพัทยาก็เลย แวะ ถ่ายทำแล้วก็นำมาให้พี่น้องเราดู นะครับ ตู้นี้นะครับที่เราเห็นนะครับ8ตู้นะครับ เป็นตู้เทอร์โบล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ตู้แขวน 12 นิ้วนะครับ ทั้งหมด 8 ตู้ข้างละ8คูณ8นะครับที่เราเรียกกัน หรือว่าถ้า2ข้างก็เป็น16คูณ16นะครับ แต่ถ้าเรียกเป็นข้างก็คือข้างละ8คูณ8นี่นะครับ ความสูงนี่ น่าจะเป็นตู้เทอร์โบ 80 นะครับ 80 ลึก 70 นะครับ ตัวนี้ จะเป็นตู้เทอร์โบสูง 80 นะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นตู้ 18 นิ้วนะครับ เป็นตู้ 18 นิ้ว แต่ จริงๆแล้ว ก็ไม่ได้เจอกับ เจ้าของนะครับ เจ้าของเครื่องเสียงนะครับ เลยไม่ได้ถามไม่ได้สอบถามว่าเป็นตู้ 18 หรือ 21 นะครับ เพราะว่าไซส์ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เป็นตู้10ตู้ 80 นะครับ เป็นตู้ 80 นะ ถ้า ชุดข้างละ 8 ตู้เนี่ย ดูๆแล้วมันก็เหมาะกับเวที ขนาด ใหญ่พอสมควรนะครับ เวที 16 เมตรอย่างนี้หรือ 12 เมตรเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย นะ ก็ กำลังพอดีนะครับ ข้างละ 8 ดอกเนี่ยกำลังพอดีนะครับ สำหรับงานคอนเสิร์ตนะครับ งานคอนเสิร์ต เบาๆนะครับ หรือจะเป็นงานระดับคอนเสิร์ตแบบประเภท นักร้องรับเชิญอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ ถือว่า รองรับคน อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นลานเบียร์เนี่ย น่าจะประมาณ 200-300 คนสบายๆนะครับ เพราะว่าเสียงเขาออกจะดังมากนะครับ เสียงกลางในชัดเจนนะครับ ถึงก็ต้อง ถามหาเอฟเฟกต์หรือว่าการแต่งเสียงให้มันเนียนนะครับ ถ้าเป็น แนวของลูกทุ่งหมอลำเนี่ยก็ จะแต่งเสียงไม่ยากนะครับ เพราะว่าเขาใช้เอฟเฟกต์เยอะ แต่ถ้าเป็นแนว เสียง เพลงทางใต้เนี่ยผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาใช้ เอฟเฟกต์แนวไหนว่าหรือว่าคนใต้ชอบเสียงเพลงแนวไหน นะครับ พูดถึงแนวเสียงที่ออกมานะ แต่ถ้าเป็นทางอีสานจะชอบแนวที่มันมีเอ็กโคมีเอฟเฟกต์อย่างนี้นะครับ แต่เพลงสไตล์เพลงใต้เนี่ย ผมเองก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้องลองฟังกันดูนะครับว่า เป็นที่เครื่องเสียงหรือเป็นที่นักร้องนะครับ เดี๋ยวผมมี ท่อนเพลงให้ฟัง หลังคลิปนะครับ หลังคลิปหนึ่งเพลงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมว่าเครื่องเสียงเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วแหละ นะ อยู่ที่ว่า ทีนี้คน ทำ sound นะครับ คนทำ sound ว่า จะเอา sound ออกมาในแนวไหน นี่นะครับ มองมุมไกลๆนะครับ บนเวทีนะครับ ถ้าเป็นแนวตู้แขวน8ตู้เนี่ย ก็ ถือว่าเท่นะครับ ถือว่าเท่ ใช้งานได้นะครับ เรามาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มาดูกันนะครับ ของคุณยุทธนะครับ คุณยุทธมยมไฟนะครับเวทีเครื่องเสียง นะครับ คุณยุทธมยมไฟนี่ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนคงจะมีโอกาสได้สัมผัสได้คุยกับเจ้าของเครื่องเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ ที่นี่นะครับ น่าจะเป็นแยกจอมเทียนนะครับ พัทยาใต้นะครับ พัทยาใต้ ตรงแยกเทพสิทธิ์ไปจอมเทียนพอดีนะครับ แล้วก็ หาโอกาสนะครับ หาเวลาที่จะ ออกภาคสนามนะครับ ถ่าย วิดีโอ ระบบเครื่องเสียงเวทีมาให้พี่น้องดูเพื่อปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะครับ ก็ลองฟังดูครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ลองฟังเสียงดู สวัสดีครับผม
รู้สึกเชิญนะครับ
เออ
ตอนนี้30หมายเลขบัตรเวที
อยู่ตรงไหนอะ อยู่ไหนอะ
คิดถึงและเป็นห่วง ยอดดวงใจ ของพี่นั้นอยู่หนแห่งใด ใส่ไม่ส่งข่าวมาปล่อยให้พี่คอยท่า น้ำตาตกใน เมื่อลืมตาก็เห็นหน้ายามหลับตาก็ไม่หายไปเธอยังอยู่ในหัวใจทุกวินาที ตอนกินข้าวก็คิดถึงเธอยามละเมอก็ยังเรียกหาเหมือนคนบ้า ไม่ถึงยาโลกบาล สติสาตังก็เลือเลือนหลังกายเริ่มเชือนแช่รู้สึกแย่ หัวใจเหมือนนี่พัง
มีโอกาสได้เชิญนะครับจะส่ง
นึกถึงความหลัง
เข้ามาร่วมสนุก
ครั้งที่เรารักกัน
ว่องไวเลยว่องไวเลย
ฉันยังจำไม่ลืม
แล้วตัวหนังสือด้านในได้เลยครับเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะกับ30หมายเลขเบียร์เปิดเอกเปิดนะฮะ ว่องไวเลยครับว่องไวเลยเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะฮะรู้สึกอะไรหรือยังครับมาเรียนเชิญเข้ามาครับ เชิญเชิญเชิญ
เมื่อลืมตาก็เห็นหน้ายามหลับตาก็ไม่หายไปเธอยังอยู่ใน
ขนมไก่
หัวใจ ทุกวินาที ตอนกินข้าวก็คิดถึงเธอยามละเมอก็ยังเรียกหา
กินเยอะ เชิญเข้ามาเลยครับเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะฮะ
เหมือนคนบ้า
รอบนี้จัดให้เป็นรอบพิเศษไม่ได้เสียสตังค์เสียตังค์เข้ามา
ไม่ถึงยาโลกบาล
เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะ
เมื่อลืมตาก็เห็นหน้ายามหลับตาก็ไม่หายไป เธอยังอยู่ในหัวใจทุกวินา
เชิญเลยครับ
ที
มีโอกาสแล้วเชิญเลยนะจอดที่ไหนเรียกเลยนะครับว่าเชิญเชิญเข้าร่วม
ตอนกินข้าวก็คิดถึงเธอ
นะฮะ
ยามละเมอก็ยังเรยงห่าง
แต่ว่ามากมาย นะ มีเครื่องเสียงอะไรไหมครับที่อยู่ข้างนอกเข้ามาได้เลยครับ
เหมือนคนบ้า ไม่ถึงยาโลกบาล สติสตังก็เลือเลือน
เชิญครับเชิญ
หลังกายเริ่มเชือนแช่
นั่งเลยครับ
รู้สึกแย่
เข้ามานั่งกันก่อน
หัวใจ
นั่งก่อนได้เลยครับเข้ามานั่งกันก่อนเลยครับเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะฮะ
เหมือนที่พัง นึกถึงความหลัง
30 เลยครับคนเปิดให้บริการกันอยู่แล้วนะครับ
ครั้งที่เรา รักกัน ฉันยังจำไม่ลืม นึกถึงความหลัง ครั้งที่เรารักกัน ฉันยังจำไม่ลืม
นั่งกันก่อนครับ